ไลฟ์หลอนย้อนหลังวิดีโอห้องจัดเก่าสนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนพิสนัส ครับสวัสดีครับคุณแต้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นผู้หญิงทั้งสองสายเลยนะครับแต้วตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
ค่ะ ค่ะ โทรมาจากแถวเจริญกรุงค่ะ
อยู่แถวเจริญกรุง นะครับปกตินี่ติดตามฟังรายการผ่านช่องทางไหนเป็นหลักครับแต้ว
ค่ะ ทางเพจค่ะ
ทางเพจทางไลฟ์สดตอนนี้เพจไลฟ์สดไม่ได้ต้องทาง YouTube นะ
ค่ะ YouTube ค่ะ
โอเคมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเห็นบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไปเจอพร้อมกับครอบครัวเมื่อสักประมาณ10กว่าปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ชื่อโรงแรมที่เรากำลังจะเล่าเนี่ยเราจะไม่พูดถึงชื่อเลยนะ
ค่ะค่ะ
เอาเป็นว่าอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวถามก่อนว่าโรงแรมนี้เนี่ยให้เป็นดาวประมาณสักกี่ดาว
ก็ประมาณน่าจะสัก2-3 ดาวอะค่ะ
กลางๆ
แต่ ประมาณ2-3 ดาวแต่จะอยู่ในตัวเมืองค่ะ
อ๋อโอเคยิ่งอยู่ในตัวเมืองนี้เราจะไม่ระบุตรงสถานที่ตั้งเลยนะ
ค่ะค่ะ
ไปเจออะไรมาครับเรื่องนี้แต้วเชิญเลยครับ
ก็คือตอนที่ไปพักกับ ที่ครอบครัวไปพักนะคะ
ครับ
มันก็ ไปพักกันทั้งครอบครัวเลย
อืม
แล้วทีนี้คือโรงแรมเนี้ยเคยไปพักกันก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
มันก็จะมีบรรยากาศแบบอึมครึมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ทีนี้ก็คือจะไม่ค่อยเจออะไร
ครับ
และทีนี้ตอนที่ไปพักเนี่ยจะเป็นอีกปีถัดไป
อืม
และทีนี้ตอนที่ไปพักกันเนี่ยก็จะมีพี่ชาย
ครับ
น้องชาย2 คน แล้วก็มีครอบครัวมีพ่อแม่มี อามีอะไรเงี้ยค่ะไปกัน
อืมอืมอืม
และทีนี้ตอนที่ไปพักอะ ตอนที่เข้าโรงแรมไป ก็คือจะจองไป3 ห้อง
ครับ
ค่ะทีนี้ห้องที่ไปพักเนี่ย มันจะมีเตียงนอนอยู่3 เตียง
อืม
แล้วมันจะมีเตียงหนึ่งอยู่ตรงริมหน้าต่าง
ครับ
อีก2 เตียงอยู่ตรง กลางห้อง
อืม
แล้วคือพี่ชายแต้วเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าเขาจะเป็นคนที่ ขี้เศร้ามากอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาจะเป็นคนที่
อืม
มีเซนส์เรื่องแบบเหมือนกับเจอภูตผีวิญญาณอะไรเงี้ยบ่อย
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้คือตอนที่เราไปกันรถตู้
อืม
นี่เขาก็ง่วงเขาก็ไปนอนหลับอยู่ในห้อง
ครับ
ค่ะนอนตอนเย็นไปถึงก็ตอนเย็นๆแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ก็หลับไปตอนเย็นแล้วเสร็จละ คือก็เห็นอาการพี่ชายละเริ่มไม่ปกติ
ครับ
คือเขาหลับเนี้ยเขาจะแบบเหมือนมีอาการแบบสะดุ้งสะเทือนเหมือนกับว่าขยับตัวไม่ได้อะไรประมาณนี้
อืมอืมอืม
พี่ อาของแต้วอ่ะเขาก็ไปปลุก เขาก็ถามว่า พี่ชายแต้วเนี่ยค่ะชื่อพี่เต้ย
ครับ
เขาก็ปลุกบอกเต้ยเต้ยเต้ยเป็นไรไหมเขาก็ไปปลุก
อืม
พี่เต้ยก็ตื่นมาพี่เต้ยก็บอกว่า โหเนี่ยถ้าไม่ช่วยเต้ยนะเต้ยตายแล้ว
อา
เนี่ยมีผู้หญิงอ่ะใส่นุ่งสบายเขียวอ่ะ
อา
มาอยู่ข้างๆมานั่งพับเพียบอยู่ข้างๆมาสะกิดเขาอยู่
ครับ อืม
แล้วทีนี้ เขาก็ตื่นเขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ
ครับ
เสร็จแล้วทุกคนในห้องก็แบบ ขนลุกกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อื มๆๆ
แล้วทีนี้คืนนั้นก็คือไม่ได้นอนกันเลย
ครับ
คือ ก็คือแบบอยากจะหลับเนี้ยก็ไม่ได้หลับ
อืม
ทีนี้เต้าก็หลับพยายามแบบข่มตาหลับกันอะไรประมาณเนี้ย น้องชายเต้าคนที่สาม
ครับ
เขาก็ตื่นมาประมาณตี 3เขาลุกขึ้นมาเปิดโทรทัศน์ เสร็จเต้าก็ตื่นขึ้นมาเต้าก็บอกว่าตื่นมาทำอะไร
อืม
เขาถามว่าเขาบอกว่าเขานอนไม่หลับ
ครับ
เขา กลัว เขารู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรอะมองเขาตลอดเวลาอยู่ในห้อง
อื มๆๆ
เต้าก็เลยบอกว่าเนี่ยพี่ก็เป็นเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็ไม่ได้หลับกันเลยยันเช้า
อืม
แล้วทีนี้ตอนเช้าตอนที่จะเช็คเอาท์ออกจากห้อง
ครับ
พี่ชายคนที่โดนผีอำอะค่ะ
อืม
เขาก็แบบ คือตอนจะเช็คเอาท์ออกเนี้ย
ครับ
เขาก็พูดขึ้นมาว่าเขาปวดท้อง
อืม
บอกให้มีให้แบบ ให้เป็นเพื่อนเขาอยู่ในห้องเขาหน่อยแล้วเขาจะเข้าห้องน้ำ ทุกคนก็บอกว่าไม่เอาไม่อยู่หรอก
ครับ
เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างแล้วจะกลับบ้านแล้ว
อืม
จะลงไปรอที่รถให้พี่ชายเนี่ยรออยู่คนเดียว
ครับ
แล้วเสร็จแล้วพี่ชายเขาก็แบบเข้าห้องน้ำไปตามปกติก็ไม่มีอะไร จนมาถึงที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วทีนี้ ผ่านได้ประมาณ2 วันหรือ3 วันเนี่ยค่ะแต้วฝั
อืม
นว่า จะเข้าห้องน้ำปวดฉี่หรืออะไรสักอย่าง แล้วในฝันนะมีพี่ชายอยู่ด้วย
อืม
แล้วทีนี้แต้วอ่ะกำลังจะเข้าห้องน้ำ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วแต้วก็ในฝันนะแต้วกลัวผีมาก แต้วก็เลยบอกกับพี่ชายแต้วว่าเนี่ยไปเข้าเป็นเพื่อนแต้วหน่อย
อา
เนี่ยในฝันนะคือเราอะกลัวผีในฝันนะคะแต้วกลัวผีมาก
ครับ ครับ
ให้ไปเข้าเป็นเพื่อนแต้ว แล้วทีนี้พี่ชายเราบอกพาไปด้วยกัน แล้วทีนี้ในฝันนะในห้องน้ำมีกระจก
อืมๆ ครับ
แต้วก็เข้าห้องน้ำแล้วเสร็จแล้วแต้วก็มองในกระจกพอมองไปอ่ะเจอผู้หญิงอ่ะขี่คอพี่ชายแต้วอยู่
<coughs> อืม อืม อืม
เป็นผีแบบน่ากลัวมากเลย
ครับ
แล้วทีนี้แต้วก็เลยหันไปบอกพี่ชายแต้วว่า พี่เต้ย กำลังจะพูดว่าพี่เต้ยผีขี่คอ
อืมอืม
ผีผู้หญิงคนนั้นอะเขาก็โผล่มาตรงหน้าแต้ว
ครับ
แล้วเขาก็ โผล่เป็นผีแบบน่ากลัวมากเลยอะ
อืมอืม
แบบหน้าตาน่ากลัวมาก
ครับ
แล้วในฝันอะ คืออารมณ์ประมาณว่ามีคนแบบเหมือนกับเป็นเสียง บอกมาว่า ให้จับตัวเขาเขากำลังต้องการความช่วยเหลือ
อืม อืมอืม
เต้าก็เอามือไปจับไหล่เขาแล้วเต้าก็เลยบอกกับเขาว่ามีอะไรให้มาบอก
อ่าแต้วเสียงแต้วหายครับอือฮึ
แล้ว ค่ะได้ยินไหมคะ
อ่ามันหายตอนนี้ขยับโทรศัพท์หรือsmall talk อะไรอยู่ป่ะ
ใช้ปกติธรรมดาค่ะโทรศัพท์ธรรมดาค่ะ
ตอนนี้มาละ ตอนนี้มาแล้วจ้ะอืม
ค่ะค่ะ
อืมอืม
ในแล้วเต้าก็เลยจับตัวพี่ชายจับผู้หญิงคนนั้นนะคะที่เขาโผล่มาตรงพี่ชายแต้ว
อ่า
แล้วทีนี้แต้วก็ถามเขาว่า ต้องการอะไร
ครับ
เขาบอกว่า เนี่ยพี่เต้ยให้เขาพี่เต้ยแช่งเขาไม่ให้เขาไปผุดไปเกิด
อ่า
เขาอะ จะมาขอเป็นลูกก็ไม่ให้เขาไปผุดไปเกิด
ครับ ครับ
เขาจะมาขออยู่กับแต้วขออยู่ได้ไหม
อืม
แต้วก็เลยบอกว่าแต้วอยู่ได้แต้วก็กอดเขา
ครับ
แล้วพอตอนที่แต้วกอดเขาเนี่ยจากผู้หญิงหน้าตาแบบ เละๆเทะๆอะไรเงี้ยค่ะแบบเหมือนกับ
อืม
มีเลือดมีอะไรเงี้ยกลายเป็นผู้หญิงสวยเลยอ่ะ
ครับ
เขาก็มากอด
อ่า
พอกอดเสร็จ แต้วก็ตกใจตื่น
ครับ
พอตกใจตื่นเสร็จก่อนที่จะตกใจตื่นนะเขาบอกว่าเขาชื่อลุงลาวัน
อืม
มาจากเชียงใหม่
ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้พอตอนเช้าตื่นมาแต้วก็โทรไปหาพี่ชายแต้ว
อืม
แต้วก็โทร ไปถามเขาบอกว่าพี่เต้ยช่วงเนี้ยปวดคอหรือเปล่า
อืมอืมอืม
เพราะว่าตอนที่แต้วเห็นนะเขาขี่คอพี่เต้ยมา
ครับ
พี่เต้ยบอกว่าปวดพี่ปวดคอ
อืม
แล้วแต้วเลยถามว่าแล้วตอนนี้หายปวดหรือยังเขาบอกว่าเขาหายปวดแล้ว
อืม ครับ
แล้วแต้วก็เลยถามเขาว่า แต้วก็เลยบอกเขาไปว่าเนี่ยมีผู้หญิงอะขี่คอพี่เต้ยมานะ
อาๆ
ขี่คอมาจากเชียงใหม่
ครับ
พี่เต้ยไปทำอะไรกับเขาไว้ พี่เต้ยเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาเข้าห้องน้ำตอนที่ว่าเขาชวนนะไว้ทุกคนอะรอเขาอะ
อืม
แล้วไม่มีใครรออะตอนนั้นอะเขาเข้าห้องน้ำอยู่
ครับ
ตอนที่เขาจะออกจากห้องน้ำ
อืม
เขาพูดในห้องว่า ถ้ามีอะไรก็ตามก็มีถ้ามีอะไรอ่ะก็ตามมาบอกนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วผู้หญิงคนนั้นอะคงตามเขามาอะไรตอนนั้นนะคะ
อื มๆๆๆ
แล้วทีนี้ พอหลังจากนั้นได้ประมาณสัก มันมีก่อนหน้าเนี้ยพอแต้วเล่าให้พี่เต้ยฟังเสร็จแล้วก็ไปเล่าให้พ่อฟัง
ครับ
พ่อแล้วก็เล่าว่า เรื่องประมาณเนี้ยว่าแบบเนี่ยมีผู้หญิงตามมา
อืม
แล้วพ่อก็เลยบอกว่าเนี่ยพ่อฝันเหมือนกัน
ครับ
พ่อฝันว่ามีผู้หญิงอะ มาไหว้พ่อ
อืมอืม
แล้วก็บอกว่าขอมาอยู่ด้วยนะ
ครับ
เขาชื่อลุกลาวัน
อืม
แล้วคือแต้วอ่ะไม่ได้บอกกับพ่อไงคะว่า ตอนที่แต้วฝันอะเขา ตกใจตื่นผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าชื่อลุงลาวัน
อืม
แต่พ่อพูดชื่อเดียวกันมา
ครับ
ค่ะเขาชื่อลุงลาวัน
อืม
แล้วทีนี้ แต้ว พอหลังจากนั้นประมาณ 2-3 อาทิตย์เนี้ยแต้วก็แพ้ท้อง
อืมหมายถึงว่าตัวเราแพ้ท้อง
ค่ะ ค่ะแพ้ท้อง
อาอาอา
แพ้ท้องแล้วก็ไป
อา
ฝากท้องอะไรอะไรเรียบร้อย
ครับ ครับ
แล้วทีนี้พอก็คือท้องอะไรเงี้ยก็ผ่านไป9 เดือนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็คลอดลูกออกมาก็เป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิง
ครับ
แล้วทีนี้พอลูกได้อายุประมาณสัก ขวบหนึ่งเขาเริ่มพูดได้อะไรเงี้ย
อา อา
ก็คือเต้าก็ตั้งชื่อให้เขาว่าใบบัว
อา
แต่ทีนี้อ่ะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะเขาจะเรียกตัวเองว่าน้องลุง
อืม
เขาจะแทนชื่อตัวเองว่าน้องลุง
ครับ
น้องลุงต้องการอย่างนั้นน้องลุงต้องการอย่างนี้แม่ขาน้องลุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ครับ แต้ว
ค่ะ
ต่อเลยจ้ะ
ก็มัน ก็เป็นเรื่องที่แบบว่า
อาอา
คือมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะคะแต่มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่า
อืมอืม
มันไม่น่าเชื่อค่ะ
เป็นเรื่องแปลกๆที่ณตอนนั้นเนี่ยที่เราไปพักที่โรงแรมที่หนึ่งในเชียงใหม่ซึ่งผู้หญิงคนเนี้ยเป็นใครก็ไม่รู้
ใช่ใช่
เหมือนเริ่มต้นจะมาสื่อสารกับพี่ชายเราก่อน แต่ปรากฏว่าเหมือนพี่ชายเราจะไม่
ใช่ค่ะ
happy ก็เลยมีการอาจจะมี
พี่ชายก็บอกว่า
อืมอืม
เนี่ยคือพี่ชายเต้าแล้วเต้าก็ถามเต้าตอน คือพี่ชายเต้าเขาแช่ง
อืมอืมนั่นแหละ
เขาบอกว่า เนี่ยถ้าจะมาอยู่กับเขาอ่ะเขาจะแช่ง
อืมอืม
คือมาอำเขามาอะไรเขาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาจะแช่งไม่ให้ไปผุดไปเกิด
ครับ อืมอืมอืม
เขาก็เลยตามมาอยู่กับแต้ว
อืมแล้วก็บังเอิญหลังจากนั้นคือ
แล้วเสร็จแล้วเขาก็เลยมาเล่าให้แต้วฟัง
อ่าโอเค
ในฝันบอกว่าพี่เต้ยอ่ะ
อืม
ไม่ให้เขามาผุดมาเกิด
อืม
เขาจะแช่งไม่ให้ไปผุดไปเกิดแล้วเขาก็ร้องไห้
ครับ โอเคอันนี้เล่าละโอเคเข้าใจละ
ค่ะ ค่ะ
ก็หลังจากนั้นเนี่ยตัวของแต้วก็ตั้งท้อง
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าลูกที่ออกมาก็เป็นน้องผู้หญิง
ค่ะ น้องผู้หญิง
เออนะครับ
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าเขาชื่อลุงลาวัน
อืม
พออายุได้ประมาณขวบ กว่าๆเริ่มพูดได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
เขาแต้วตั้งชื่อให้เขาว่าชื่อใบบัว
อืม
แต่เขาจะเรียกตัวเองว่าน้องลุงแทนชื่อตัวเองว่าน้องลุง
อยู่ดีๆ อยู่ดีเขาเรียกเองเหรอ
เรียกตัวเองน้องลุง
เออ
แม่ขาเนี่ยน้องลุงนะน้องลุงน้องลุง
เออ เออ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  ครับ
ค่ะ
โดยที่ไม่มีใครไปบอกหรือว่าเขาเด็กอะเนาะคงไม่เคยได้ยินเรื่องอย่างนี้แล้วก็เอามาคิดชื่อตัวเองเป็นตุเป็นตะหรอกแล้วไม่ถามอะ
ไม่มี
ไม่ถามน้องอะว่า
ถาม
เรียกรุ้งเนี่ยมาจากไหน
ไม่ตอนนั้นเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
อืมอืมอืม
เขาจะพูดเรื่องของเขาเองว่าเขาน้องลุงน้องลุง
ครับ อืม
แต้วโทรไปถามที่โรงแรมแล้วว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า
อืม
ห้องนี้ห้องนี้อะไรเงี้ย ที่โรงแรมเขาก็ไม่พูดอะไร
ครับครับ
แต่เขาบอกว่ามีเรื่องแบบ เหมือนกับ เรื่องฆาตกรรมอยู่ในห้องอะไรประมาณนี้
เออ เออ เออเออเออ
ค่ะ
ตอนนี้น้องที่เป็นลูกสาวในตอนนี้อายุกี่ขวบละ
12 เอ้ย 11ค่ะ
สิบ 11 ขวบยังเรียกตัวเองว่ารุ้งอยู่ไหม
ไม่ละค่ะ
อ๋อไม่แล้ว
เขาจะเรียกแค่ช่วงประมาณอายุ1 ถึง 2 ขวบ
อืม เออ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 แปลกดีเหมือนกันนะครับอยู่ๆเด็กมันเรียกชื่อตัวเองทั้งที่ เขารู้แหละว่าคุณพ่อคุณแม่จะเรียกเขาว่าใบบัวใบบัวใบบัวแต่มาเรียกแทนตัวเองว่ารุ้งน้องรุ้งเฉยเลย
ค่ะ
เออเออเออมันบอกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญก็พูดยากหรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับนี่ก็มองได้ไปอีกแง่มุมหนึ่งก็แล้วกันนะสำหรับเรื่องนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออนะครับอ่ะได้ครับแต้วนั่นคือเรื่องราวทั้งหมด นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากแต้วแล้วก็ถามหน่อยไม่สบายป่ะทำไมเสียงมันแหบๆแตก
อ๋อไม่สบายนิดหน่อยค่ะ
ๆไม่สบายใช่ไหมเออดูแลรักษาสุขภาพด้วยเพราะว่าฟังจากเสียงแล้วเนี่ยเหมือนคนเจ็บคอเหมือนคน ป่วยอะ ในคออะ
อ๋อค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะไม่สบายค่ะ
เออนะครับยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพนะ โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับแต้วขอบคุณจ้า
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
หลังจากรับชมรับฟังเรื่องหลอนๆกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณคิดถึงเครื่องนอนคิดถึงพิสนัทไทยแลนด์